ช่วงนี้หน้าฝนจะออกไปเที่ยวหรือทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ไม่สะดวก และอยากจะชวนเพื่อนๆมาชมนิทรรศการที่ River City กันค่ะ ตอนนี้ที่ River City มีนิทรรศการ บี บี Space Travel เป็นนิทรรศการที่เล่าเรื่องราวของ บี บี นักเดินทางเดี่ยวผู้มุ่งมั่นฟื้นฟูธรรมชาติ และช่วยเหลือดาวเคราะห์ที่กำลังล่มสลาย หลังจากโลกถูกทำลายด้วยสงครามและภัยธรรมชาติ บี บี ได้พบดวงดาวดวงใหม่ชื่อ เอส สองเจ็ดสาม ซึ่งเริ่มมีชีวิตและระบบนิเวศขึ้นอีกครั้ง ในฉบับเกาหลีเน้นภารกิจเดี่ยวของ บี บี เพื่อกู้โลก ขณะที่ในฉบับภาษาไทยเรื่องราวขยายออกไปเมื่อ บี บี ได้มาพบกับโลวี่หุ่นยนต์นำทางอัจฉริยะ ทั้งคู่กลายเป็นเพื่อนร่วมทางในจักรวาล เริ่มต้นมิตรภาพและการผจญภัยครั้งใหญ่ร่วมกันในอวกาศ เรื่องราวจะตื่นเต้นสนุกสนานและน่าประทับใจเพียงใด สามารถไปชมเรื่องราวเหล่านี้ได้ที่ River City ชั้น สาม ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ และนอกจากนิทรรศการดังกล่าวแล้วที่ River City ก็ยังมีนิทรรศการอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย สามารถไปรับชมและติดตามผลงานกันได้เลยค่ะ